ครับวันนี้
มาในลุคแม่นายแม่หญิงเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เขามีเปิดตัวเป็นแบบตัวของไทย
อ่
อ๋อ
ค่ะ ใช่ ซึ่งก็มาดูได้ที่ช็อปที่นี่มี
า เออ
อ๋อ
แค่เออสองสองเขาเรียกว่าสองตัว
อ่า
สองคอลเลกชัน
สองเออสอง
สอง
สองแบบ
character
เสื้อสอง
สอง
เท่านั้นในโลก
คาแรกเตอร์
character
นี้ค่ะ
เออเห็นแล้ว
อ๋อ
เป็นครั้งแรกด้วยที่ว่าเขาทำเป็นไทย
น่ารักไหม เห็นแล้วน่ารักไหมคะเพราะ
อาเห็นแล้วมา
น่ารัก
ว่าอาจจะไม่เคยเห็นความเป็นไทยในเลโก้
ใช่ น่ารักค่ะ น่ารักก็อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรกแล้วเขาก็นึกถึงเรา
อา
ค่ะ
อา
อันนี้ได้กลับมาใส่ชุดไทยในรอบมันบ่อยไหม
อุ้ยไม่นานเลยค่ะ
ไม่นานนะ
ล่าสุดก็คือเปิดประตูสู่พรหมลิขิตที่เจอกันปีที่แล้ว
เออใช่เออ
ช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยหน่อยนะคะ
ชุดนี้ชุดไทยก็สวยเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวจะเหมือนจะมี fan meeting งาน
จะมีแฟนมีตติงกับ
ใช่
กับพี่
คู่เออ
ใช่
โป๊ป
เปิดตัวมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เพิ่งน่าจะโปรโมทวันนี้เลยป่ะ
ค่ะใช่
อา
คะ
ใช่
ใช่เพิ่งปล่อยมาวันนี้
อ่าเบลยังไม่ค่อยรู้ detail เท่าไหร่แต่ว่ารู้ว่าเป็นสิ้นเดือน
อา
หลายคนก็บอกได้รอวิ่งงานคู่มาสักทีโป๊ป
เนี่ย
อ๋อ
สี่
เบลเออ
ค่ะค่ะ ก็จะยิ่งใหญ่เลยแหละค่ะ
เออแต่แต่
จริงเหรอ
ก็เป็น fan meeting
เออ พอ
meeting
เลย
เปิดมาเป็นงาน fan meeting เลยเออ
อืมตื่นเต้นไหมเบลเพราะ
ค่ะ
อือฮึ
ว่าแบบรอบนี้ก็คือเป็น fan meeting ใหญ่
ตื่นเต้นที่ยังไม่รู้อะไรเลยนะคะ
เออ ใช่
ยังไม่ได้ซ้อมยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เออเออ
จริง ๆเราดูเรา
ค่ะนี่สดๆเลย
เรารู้ detail รายละเอียดของงานไหมว่า ไอ้งาน fan meeting ครั้งนี้จะมี ป ประกอบด้วยอะไรบ้าง รูปแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือแปลว่ามันก็จะมี pattern ของมันนั่นแหละว่าเออเราจะทำประมาณไหนร้องเต้นเล่นเกมอะไรอย่างเงี้
อะ
ค่ะ
ยค่ะ
ฮะ
เออ
คิวพี่โป๊ป
ก็คงจะประมาณนั้น
หรือความที่
ยากไหมคะ คิวพี่โป๊ปยากไหมคะ
อะไรนะ ไม่ยากหรอกมั้งแต่ว่าแค่แบบไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
อา เออ
แล้วทำไงอ่ะ
เออ
แต่
คิว
หมายถึง
รอบนี้
ไม่ตรงกัน
อะไรอ่ะ
หมายถึงพอคิวไม่ตรงกันนี่ทำยังไงก็คือต้องหาจน
ก็นี่ไงมี fan meeting
เอ
อ
แล้วค่ะ
อ
า
ก็คืองานนี้ได้เห็นโป๊ปเบลขึ้นคู่กันแน่ๆ
อา
ใช่
<laughs> อา
ทำไมอ่ะ
มันบัตรไงบัตรไง
เอออ่ะเรื่องแต่ว่าเหมือนเปิดราคามาหลายคนก็ตกใจนิดนึงโป๊ปเบลเห็นเบลเห็นราคาบัตรยัง
เออราคาบัตร อา
เห็นแวบๆค่ะ
แล้วเออหลายคนก็เอ๊ะจะไหวไหมนะ
อา
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ราคาบัตร
อ๋อ
บาท
เอิมอันนี้ก็ไม่ทราบเลย
เจ็ดพัน
ค่ะ
จริงๆอะเนาะโอ้ไม่
อา
เป็น
เพราะว่าเบลยังไม่รู้ว่า คือในแต่ละราคาจะแบบได้รับอะไรบ้าง
อา มี มันมี benefit อะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่าง
ใช่ใช่
อย่างราคาสูงสุดจะมี benefit อะไรบ้าง เบลพอรู้ไหม?
ไม่ทราบเลยค่ะ
เออ
แต่แต่คิดว่าทางทางค่ายก็คงคิดมาแล้วแหละว่าอาจจะต้องเหมาะสมมากที่สุด
ใช่ก็คิดว่าอย่างนั้น
อืม เพราะว่าเวลาแฟน fan meet มันจะใช้เวลา ระยะเวลายาวนานมากเลย เวลาช่วง benefit
ก็ค่อนข้างนานใช่ใช่
เออ เราเตรียมตัวเตรียมใจยังไง เบล
ไม่ยังไม่ทันอะไรเลยค่ะวันนี้เพิ่งโปรโมท
โอ้ย <laughs>
เออแต่ว่าก็พร้อม
เออ เออ
พร้อมพร้อม
อ่าอ่าอ่า
อย่างน้อยต้องไปซ้อมเพลงมาแล้ว
ค่ะ
หนึ่ง
ใช่ก็ต้องมีสอบ
อืม นอก
เบลอยากอยากเสริมอะไรเข้าไปในในใน fan meeting ไหมส่วนตัวเราถ้าเรามีไอเดียสักอย่างหนึ่งถ้าอยากทำ
ไม่มีค่ะ
จริง
ไม่มีไอเดียค่ะ
เดี๋ยวเออเออ
เออ
อ๋อเหรอ
เออเออ มาแข่ง แข่งกับมือลู่วิ่งไม้ไผ่กัน
กลัว กลัวเขาจะเป็นอันตรายนะคะ ต้องแบบเกรงคอเออมาโซ่ดีมากเลยค่ะ
<laughs> เออ เดี๋ยวเราพอ เออ
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามได้เออ
จำจำได้
ได้ค่ะก็ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะสำหรับแฟนมีตพรหมลิขิตค่ะแล้ว
อา ช่วง
อ่ะดิ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ช่วงนี้งานก็รัว ๆ สิ อิเวนต์
ค่อนข้างรัวเลยค่ะเท่าที่แบบทุกคนเห็น
อา
เพราะว่ามีทั้งละครแล้วก็หนังก็เพิ่งเข้าของ Prime ค่ะ
อา เออ
ก็ Congrats My Ex นะคะ
เออ
สามารถดูได้นะคะ
อา บรรยากาศเก่า ๆ กลับมาแล้วกับการทำงานอิเวนต์ของเบล
ใช่ค่ะ คือช่วงนี้ไม่ได้รับงานแสดงอยู่แล้วด้วย
อา
ก็เลยเออแบบพอมีเวลามากขึ้นได้แบบมาเจอพี่ๆทุกคนมากขึ้นแต่หลังจากที่น่าจะไม่ได้เจอกัน
อา อา
ยาวเหมือนกัน
เกือบสองปีอะที่แบบไม่
เออ ใช่
เออ
ค่อยได้ออกมาเลย เพราะ ว่าก็คือเนี่ยแหละซุ่มทำงานอยู่
อา
ค่ะอันนี้ทำงานเสร็จแล้วก็เลยแบบ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ว่า
เออพักงานแสดงแป๊บนึง
เออ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องนิ้วค่ะ ตอนนั้นที่เกิดอุบัติเหตุในการถ่ายทำใช่
อ๋อค่ะอันนี้เป็นการแบบเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนั่นแหละว่าเออเนี่ยแบบเหมือนฉากที่ทุกคนได้เห็นนะมันมีเบื้องหลังเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อา
บางฉากก็ขำบางฉากก็เจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเหมือนเราถ่ายเรื่องนี้นานมากเราเลยมี moment หลายๆ moment มากๆก็แบบเออเอามาแชร์ให้แบบทุกคนได้เห็นกัน
ตั้งแต่เหตุการณ์นั้น
ค่ะ
คือเราก็เสียขวัญ น้องที่เล่นด้วยก็เสียขวัญด้วย
คือจ้าจ๋าเสียขวัญแบบมากๆจนร้องไห้แบบดีมาก <laughs> มันเข้ากับฉากพอดีอย่างเงี้ยเบลก็เลยเบลก็เลยเล่นต่อเพราะว่าคือถ้ามันหยุดไปแล้วกลับมาถ่ายอ่ะมันจะมันจะเขาเรียก
เออ เอ อๆๆ
ไม่ continue หรอ
ว่าแบบ
อามันจะเออ
เออมันไม่ continue อ่ะเบลก็เลย มันก็โดนไปแล้วจะหาหมอตอนไหนมันก็ค่าเท่ากันก็เออก็เล่นๆไป
เออ อาเออเออเล่นไปเลย Spirit <chuckles>
ใช่
เออ
ฝึกความอดทน
มัน <chuckles>
บาดแผลรักษานานไหมคะพี่เบล
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เบลเป็นคนแบบหายเร็วอะแต่ว่าถามว่าเจ็บไหมก็คือเจ็บมากแล้วก็แบบกลัวเล็บหลุดมากๆเพราะแบบมันน่าจะอีกนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เจ็บ อืม
ซึ่งตอนนั้นเราปลอบขวัญพี่อึ่งยังไงบ้างคะ
<chuckles>
ฉันที่เจ็บนิ้วต้องโอบไหล่น้องแล้วบอกว่าน้องค่ะไม่เป็นไรค่ะ
คือน้อง
น้ำเสียงอะเหรอ
น้องน้องกังวลมากว่าแบบกลัวทำเราเจ็บ
ก็คือ
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือเขาเขาเกรงหลายอย่างเขาเกรงตั้งแต่เออต้องเล่นดราม่าแล้วมันเป็นละครเรื่องแรกของน้อง
เออ
แล้วก็แบบเป็นเราอีก
เราอีก
เออเออ
ที่แบบโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พูดกันขำๆว่าเออแบบบูชาเลือดให้กับเรือนพุตานไป
เออ
เพราะว่าแต่ละคนที่มามันจะชอบมีเรื่องเจ็บตัวกันอะไร
คือ
อ่า
อย่างเงี้ยพี่ไผ่ก็เจ็บตัว
เออ
อะไรอะสะพานหักเนี่ยเออค่ะ
เออ
ซึ่งตอนนั้นน้องเขาก็รู้สึกว่าดีขึ้นไหมคะ อ่า รู้สึกว่าจิตใจ
ดีขึ้นที่ทำเบลเจ็บอย่างเงี้ยเหรอ
อารมณ์
<laughs>
มัน
ดีขึ้นไหม
มันมันรู้สึก
หลังจากไปปอบ
เราปลอบแล้ว
ว่าเออ
แล้วแล้วรู้สึกว่าเออเขาผ่อนคลายเออ
เขาผ่อนคลายลง เขาหายเกรงไหมเขาหาย
ไม่เขากังวลมากเขากังวลจนเบลแบบถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะขอดูตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้
เออ อา
ก็เรียกว่าน่ารักน่ารักเนาะแบบ
ยค่ะ น่ารักใช่
อาโอเค
อืมโอเค
อ๋อค่ะก็โจสบานอฟฟี่นะคะ ก็ตอนนี้ที่วงเวียนใหญ่เปลี่ยนโฉมค่ะเอ่อมีการ X กับศิลปินไทยชื่อน้องแม็กชานะคะ สามารถไปแวะเวียนถ่ายรูปได้ แล้วก็มีเมนูพิเศษประจำช่วงนี้ด้วย ก็จะเป็นพวกเมนูที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินค่ะ ที่เป็นสีเดียวกับธีมร้านแล้วก็เป็นสีเดียวกับธีมของศิลปินด้วยค่ะ ที่เอ่อใกล้ๆ บี ที เอส วงเวียนใหญ่ค่ะ
อา
ก็เอ่อบ่อยเท่าที่จะบ่อยได้อยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวช่วงเนี้ยที่ทำร้านเนี่ยแหละก็เดี๋ยวจะแวะเวียนเข้าไปอาจจะแบบเซอร์ไพรส์ทุกคน
พอแล้วฉันพอแล้ว
ไม่บอกใครก่อนแล้วก็แบบอุ้ยไปแล้วเจอเบล
ฉันไม่รอนานฉันได้เวลฉันไปแล้วนะ
วันไหนครับพี่
ขอบคุณค่
แกขอบคุณครับ
อาขอบคุณค่ะ
ะ
อาโอเคถ่ายรูปก่อน
อินเสิร์ตหน่อยพี่เบล
อา insert ก่อน
กับโยนใส่ชุดไทยแล้วแล้ว
เออเวลามันขึ้นแล้วมันเธอมันจะมันได้ใส่ชุดไทยแล้วขึ้นจริงๆขึ้นอะไรคะขึ้นก่อน
พี่หนุ่มก็ขึ้น <laughs> เบลเบลกล้องพี่ออฟนี่ลูกเบลเบลกล้องพี่ออฟนี่ก่อนเออ
เออเอียงนิด